สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูบีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราเรียนหน่วยที่ 18 วันลอยกระทงใช่ไหมคะ ทีนี้ เรามาทบทวนกันก่อนดีกว่าว่าเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรกัน เมื่อวานนะคะเราเรียนเรื่อง ความสำคัญของวันลอยกระทงใช่ไหมคะ ความสำคัญของวันลอยกระทงนั้นมีเยอะแยะมากเลยค่ะ ทั้งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราร่วมกันขอขมาพระแม่คงคา แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นนะคะ ให้เด็กๆพูดคำศัพท์ตามคุณครูบีก่อนนะคะ พร้อมนะคะ K R A T O N G กระทง กระทง แปลว่ากระทงนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องส่วนประกอบของกระทง กระทงของเรานั้นก่อนที่จะมาเป็นกระทงนั้น เราต้องใช้อะไรมาเป็นส่วนประกอบบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะเป็นภาพของ ใบตองกล้วย ใบตองกล้วยนะคะเรานำมาประดิษฐ์กระทงค่ะ เห็นไหมใบกล้วยเรานี่แหละ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไป ภาพนี้คือต้นกล้วย ต้นกล้วย ใช่แล้วค่ะ ต้นกล้วยก็เป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งของกระทงนะคะ เราใช้ทำเป็นฐานของกระทงค่ะ ต่อไปนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ก็ใช้ประดิษฐ์กระทงเพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยไหม ใช่ค่ะ ดอกไม้จะทำให้กระทงของเรามีสีสันนะคะ ภาพต่อมาค่ะ ธูปและก็เทียน ธูปและก็เทียนนะคะ จะเป็น วัสดุที่นำแสงสว่างให้กับกระทงของเรานะคะ นี่เห็นไหมคะ บางคนก็นำธูปเทียนนะคะ มาประยุกต์ทำให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเอง แล้วบอกว่าเด็กๆอยากไปลอยกระทงกับใคร ตัวอย่างเช่น คุณครูบีอยากไปลอยกระทงกับคุณครูแต้วแบบนี้นะคะ คุณค่าพระวรสารของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็คือข้อที่ 20 นะคะ การเพ่งพิศสิ่งสร้าง รักธรรมชาติ เห็นไหมว่าวันนี้เราทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ต้นกล้วย ใบกล้วย ดอกไม้ ใช่ไหมคะ ก็เป็นการรักษาธรรมชาติไม่ให้เกิดมลพิษ ทำให้สิ่งแวดล้อมของเรานะคะ ไม่เป็นพิษแล้วก็ไม่สกปรกนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำกระทงนั้นสามารถย่อยสลายได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ยวันนี้เราเรียนเรื่องส่วนประกอบของกระทง ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น รอติดตามชมกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย